สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เจแนนพาหนีสามีเที่ยว ดูจากหน้าตานางแล้วเหมือนจะกินข้าวได้นิดเดียวนะคะทุกคนแต่ในความเป็นจริง <laughs> เจแนนเบิร์นสองจ้ะทุกคน คนผู้น้อยๆจะไหน
มันแซ่บ
คนผู้น้อยในกินหลายแท้พิกัดก็
มันแซ่บทุกคน
พิกัดก็อยู่ที่ทวีกิจบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เรามาธุระนะคะ เจแนนก็เลยพามาช้อปปิ้ง เพิ่นว่าให้มาเป็นหมู่เพิ่นแต่ว่าแนวใดมีแต่ของข่อยเบิดพี่น้องบ่มีของเพิ่นจักแนว ช่วงนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าสามีเอาเจ้ายอดอัศวินมาทำที่อู่ช่างเปานะคะ อู่เสียเปา บุญก็เลยจะเล่นอยู่ที่บ้านเจแนน ก็เลยได้มาด้วยกัน เดี๋ยวหลายคนสิสงสัยว่าคือคือได้มาอยู่กับเจแนน
บ่ต้องสงสัยค่ะ
น้ำลำไยแซ่บๆจ้า
<laughs>
ป๊าดเบิ่งผู้งามๆจะได้กินหลายเด้ <laughs> พี่น้อง
กินจั่งซี้
<laughs> เอา
กินจั่งซี้พุงใหญ่เลยพุงท้อง
<laughs>
มันลงพุงหมดแหม
เตเจแนนบอกว่ากินลงตะพุง
เนี่ยถ้ากินออกไปนี่จะมีทุกคนว่าอุ๊ยท้องกี่เดือนแล้ว
คาแมวเดอร์ ท้องได้กี่เดือนแล้วคะปะติ
แม่น
ของกินเยอะมาก ไอ้นี่คือชามของวุ้นนะคะ สั่งมาชามเดียวนี่คือวุ้นอิ่มแล้วเด้ เบิ่งสภาพเจแนน <laughs> อร่อยไหม
อื้อหือ มันขาดอะไรสักอย่าง
เจแนนพาบุญไปลองน้ำหอมบุญเมาน้ำหอมแห้งตอนนี้ คือชนิดแบบว่า มันติดมือเลยอะกินกินกินบักเขียบแหม
กินบะเขียบ
<laughs> อีหลีนี่มันติดมือกะเจ้าว่าว่ากินบักเขียบ
ก็ตาม ทำไมสิได้พายางไปซื้ออีกดิ
แพงโพด เท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าเก้าหรือเปล่า
ถ้าร้อยเก้าเก้าจะซื้อเลย แต่มันไม่ใช่
จริงๆ
มันไม่ใช่
ยังไงก็สองร้อยห้าเก้าประมาณ
บุญดูบุญว่าสามร้อยห้าเก้า
เอาไปนั่งกันบ่
บอบ่ไปฝากกิน <laughs> เจเนียนให้แล้วเหมาผู้เดียว
ชิมก่อน
ซิมพนาขนาดกินเบิดถ้วยนึงเหรอเดียวยังมีการซิม
จะเอารสชาติเดิมไง
อ๋อ ก็ตำสูตรสิ
วิอันนี้อร่อยกว่าอันเดิมอีก
เอา
เออ
เอา เอาชามที่สามไหม
ฮะ
สองถ้วยอิ่มอยู่บ่เอาอีกบ่
สิมีแถมแถมสวยหน่อยจักหน่อย
บ่ถ้วยหน่อยอุ้ยเจเน่สั่งมา มีถ้วยละสิบห้าบาทประมาณถ้วยขนาดนี้นะคะ ไอ้นี่ถ้วยละสี่สิบบาท เขามีเขาบอกเขาว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือบ่
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามละสิบห้าเจ๊แนนแกบอกว่าเคยมากินแล้ว เคยมากินแล้วมันบ่อิ่มพี่น้องถ้วยละสิบห้าบาท ตอนเจ้ามาที่แรกเจ้าซื้อถ้วยละสิบห้าบาทจักถ้วย
สี่
สี่ถ้วย ป๊าดเจแนนกินถ้วยนี่สี่ถ้วย แต่รอบนี้มากินถ้วยใหญ่สองถ้วย
สวยไงสอง
แต่เบิ่งสภาพข่อย กินคือแมวดมนี่ แซ่บจริงๆก็แซ่บของเขาอยู่นะ อันนี้จะเป็นน้ำ ลำไย
อืม
อ๋อเขามีหมี่กรอบเขามีอะไรด้วยบ่
ฮะ
นี่ไง นี่ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือด่วน แคบหมู เกี๊ยวทอด ลูกชิ้น ผักฟรี เฉาก๊วยยี่สิบ อุ้ยมีน้ำเฉาก๊วยด้วย เอาให้กินก๋วยเตี๋ยวคือห้องไห้
เฮ็ด
<laughs> ขนาดเจ้าของเด้
ลงไปใส่อัน ลงไปใส่พริกหลาย
ขนาดจะ
น้ำมูกไหลเลยบัดนี้
ขนาดเจ้าของเป็นคนบอกเขาว่าอย่าใส่บักพริกหลายเด้อ บักพริกมันเผ็ดพะนะพี่น้อง เจ้าของนั่งกินไห้ไปนำบัดนี้ ทั้งกินทั้งไห้
น้ำมูกไหลเลยทีนี้
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังสิลงถ่ายให้ทีมงาน เอฟ ซี ท่านผู้ชมเบิ่ง มื้อนี้มาหาเลาะก็เลยเม้ามอยหมอยหยองตามประสา <laughs> ขี้มูกไหลดังเจแนน